ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
รวมคลิปเหตุการณ์ระทึกแผ่นดินไหวกระบี่สั่นสะเทือนแรงมากประชาชนวิ่งหนีกันวุ่นผุดรอยร้าวบนพื้นถนนเพียบ เรียกได้ว่ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวคราวนี้ไปสั่นที่จังหวัดกระบี่ทำเอาประชาชนในพื้นที่พากันแตกตื่นค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่ สิบสี่ เมษายน หกแปด ค่ะเกิดเหตุแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลคลองขะเม่าอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ขนาด สามจุดห้า ริกเตอร์ลึก สอง กิโลเมตร สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ในตึกอาคารหลายแห่งในจังหวัดกระบี่โดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอเหนือคลองแล้วก็อำเภอเมืองกระบี่ค่ะเช่นที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่เจ้าหน้าที่ต้องอพยพลงมาอยู่ที่หน้าสนามศาลากลางห้างในตัวเมืองกระบี่ที่ต้องอพยพคนออกมาอยู่ด้านนอกตัวอาคารด้วยเหมือนกันเป็นต้นค่ะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่จังหวัดกระบี่ประชาชนส่วนใหญ่กล่าวว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผลให้เกิดแรงสั่นไหวรับรู้ได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะพื้นที่ในอำเภอเหนือคลองและก็อำเภอเมืองกระบี่ค่ะแรงสั่นสะเทือนดังกล่าวก็ส่งผลต่ออาคารหลายแห่งรวมถึงพื้นที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายรุนแรงหรือว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเราลองไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะว่าประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ไอ้บ้าไอ้บ้าคนน่ะ เลือดไม่โดนแผ่นดินไหวนี่ นี่น้องเพื่อนเพื่อน ลาอิลาอิลลัลลอฮ์ ออกมาโลกออกมาโลกแผ่นดินไหวยันแผ่นดินไหวยันนั่นมานี่
ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ก็ได้เร่งส่งเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับอาคารบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆพร้อมกับเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดและหลีกเลี่ยงการอยู่ในอาคารสูงหรือโครงสร้างที่ไม่มั่นคงในระยะนี้เพื่อความปลอดภัยค่ะสำหรับจังหวัดกระบี่นั้นเกิดแผ่นดินไหวที่รับรู้แรงสั่นไหวได้เป็นครั้งที่สองในรอบ สิบ ปีนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ หลายปีก่อนแล้วค่ะ จากรอยเลื่อนมารุ่ย มีการเคลื่อนตัวแต่ว่าไม่มีรายงานความเสียหายค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ